สวัสดีครับท่านผู้ชมครับที่นี่ม.อุบลวันนี้พาทุกท่านนะครับมาพบกับอีกหนึ่งงานด้านการให้บริการนะครับของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับนี่คือรถไฟฟ้านะครับที่จะมาให้บริการภายในพื้นที่มหาวิทยาลัยนะครับ แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะพาทุกท่านไปสำรวจเส้นทางแล้วก็การให้บริการว่า ต้องทำยังไงบ้างนะครับซึ่งจะเปิดให้บริการหนึ่งตุลาคมนี้นะครับเดี๋ยวจะไปพูดคุยกับท่านผู้ช่วยอธิการบดีนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธนจิตชาลีรัตน์นะครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตพูดคุยสักเล็กน้อยก็แล้วกันนะครับเห็น
ครับ
จุดนี้คือจุด จุดสถานีหลักใช่ไหมครับท่าน
สถานีหลักครับ สถานี เจ ศูนย์ หนึ่ง ครับ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีครับ
ครับซึ่งเล่าให้ฟังหน่อยหนึ่งตุลาคมนี้เริ่มต้นแน่นอน มี
เป็นวัน Kick Off ครับ
ครับผม Kick Off นะครับ
ครับ
มีทั้งหมดกี่สายครับ
เรามี สาม สายด้วยกันนะครับ เราจะมีแผนผังเส้นทางเดินรถรางไฟฟ้ามหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับ มีสายสีเหลือง
ครับ
สายสีน้ำเงิน สายสีเขียวนะครับ โดยแต่ละสายนี้เรามี สิบหก จุดจอดให้บริการทั้ง
ครับ
สิบ คณะ หนึ่ง วิทยาลัย และ สาม สำนักครับ เอ่อ เราเปิดให้บริการนะครับ คันแรกจากสถานีหลักนะครับ เจ็ดโมงยี่สิบ นะครับ แล้วก็คันสุดท้ายออกจากสถานีหลักนี้ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีครับ ให้บริการ เอ่อ หนึ่งวัน หนึ่งร้อย รอบครับ
แต่ว่าช่วงนี้ในส่วนของการเรียนการสอนอาจจะเป็นลักษณะออนไลน์แล้วก็ด้วยสถานการณ์โควิดใช่ไหมแต่ว่าเราก็
ใช่ครับ
ให้บริการตามแผน
ให้บริการตามแผนนะครับ หนึ่งตุลาคมนี้แน่นอนครับผม
ครับ
สายสี สายสีเหลืองจะวิ่งทางนี้นะครับ สายสีเหลืองจะวิ่งจากสถานีหลักนะครับ
อ๋อ
ขึ้นไปทางคณะวิทยาศาสตร์นะครับ แล้วก็ไปส่งนักศึกษาที่หอพักนะครับ
อืม ครับ
ก่อนที่จะวนกลับมา ทางคณะเกษตรศาสตร์นี้นะครับ แล้วก็ ผ่านคณะเภสัชศาสตร์ ศิลปกรรมศาสตร์นะครับ วนมาผ่านศิลปะประยุกต์และสถาปัตยกรรมศาสตร์
โอ้ ครับ
แพทยศาสตร์ พยาบาลศาสตร์นะครับ สำนักงานอธิการบดี และจะจบที่สถานีหลักครับ
ครับ
ส่วนสายสีเขียวนะครับ เราจะมีพิเศษมีสองคันนะครับ จะเริ่มต้นจากสถานีหลักนะครับ ผ่านบริหารศาสตร์วิศวกรรมศาสตร์
อืม
นิติศาสตร์นะครับ โรงอาหารกลาง สำนักคอมพิวเตอร์นะครับ อาคารเรียนรวม ห้า อาคารรวม สี่ นะครับ คณะรัฐศาสตร์นะครับ ศูนย์เครื่องมือกลาง สำนักวิทยาบริการหรือห้องสมุดนะครับ
ครับ
แล้วก็จะวนกลับมาที่เดิมนะครับ ที่สถานีหลัก นะครับ
อืม
ตัวนี้เราจะบริการ หนึ่งชั่วโมงจะอยู่ที่ สี่ สาย หรือ สี่ คันนะครับ
ครับ
นะครับ ส่วนสายสุดท้ายนะครับ เป็นสายสีน้ำเงิน จะวิ่งจากตรงนี้นะครับ จากสถานี บี ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ผ่านสำนักงานอธิการบดีนะครับ แพทยศาสตร์พยาบาลศาสตร์นะครับ แล้วก็ขึ้นไป ตาม เส้นทางนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะ ผ่านคณะเภสัชสามแยกเภสัชศาสตร์นะครับ แล้วก็จะมารับ น้องๆนักศึกษาที่อาคารเรียนรวมสี่นะครับ เพื่อที่จะไปส่งที่อาคารหอพักนะครับ ตรงนี้นอกจากหอพักนักศึกษาแล้วเรายังจะบริการ ไปถึงหอพักบุคลากรนะครับ ที่แฟลตห้านะครับ แล้วก็จะวิ่งลงมาเพื่อที่จะไปส่งนักศึกษาที่สถานีหลักครับ
ครับนี่ก็คือสายที่ให้บริการนะครับแต่เดี๋ยวผมจะขออนุญาต ไปชมบรรยากาศรวมไปถึงเห็นบอกว่ามีแอปพลิเคชัน
มีแอปพลิเคชัน
อำนวยความสะดวกด้วย
อำนวยความสะดวกครับ
อ่าเดี๋ยวจะให้ทางทีมงานเจ้าหน้าที่ได้อธิบายอีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งแอปพลิเคชันนี้จะถูกนำเข้าไปบรรจุใน มือถือของน้องๆนักศึกษาทุกคนนะครับ ในแอป MyUBU นะครับ แล้วก็นอกจากนั้นนี่สำหรับคนที่อาจจะไม่มีแอปตัวนี้นะครับ
ครับ
ก็สามารถที่จะ สแกนที่บริเวณป้ายนะครับ เราจะมีป้ายจอดรถรถรางนะครับ
อืม
อยู่ สามสิบ จุดทั่วมอนะครับ เราจะมี คิว อาร์ Code ท่านสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code เพื่อที่จะ track เส้นทางว่าตอนนี้รถรางอยู่ที่ตำแหน่งไหนของมหาวิทยาลัยนะครับ สามารถเช็คได้ทุกจุดเลยครับ
ครับ ครับอ่ะวันนี้ขอบพระคุณนะครับท่านผู้ช่วยอธิการบดีนะครับที่มาให้ข้อมูลกับเรานะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธนจิตอารีรัตน์นะครับ ที่มาให้ข้อมูลกับเรานะครับขอบคุณครับท่านครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ครับเดี๋ยวจะพาทุกท่านไปดูบรรยากาศนะครับในส่วนของรถรางนะครับว่าไปพื้นที่ไหนบ้างนะครับ อ่า นี่ครับจุดแรกที่รถรางจะจอดนะครับ ออกมาแล้วนะครับเคลื่อนออกมาแล้วนะครับ อ่าขออนุญาตขึ้นไปบนรถก็แล้วกันนะครับ
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับขออนุญาตขึ้นบนรถนะครับโอ้โห
ครับ
อ่าขออนุญาตครับ
ครับอาจารย์
สวัสดีครับเพิ่มเติมแนะนำตัวหน่อยชื่ออะไรนะครับ
สวัสดีครับผมชื่อนายปัญญาสมัยคุณครับเป็นพนักงานดูแลรถชมวิวครับ
ครับหรือว่าคุณ
คุณมาร์คครับ
มาร์กก็แล้วกันนะครับ
ครับผม
มาร์คครับทั้งหมดนี้ก็คือเดี๋ยวขออนุญาตพานั่งชมหน่อยก็แล้วกัน
ได้ครับ
นะครับอ่าซึ่งจุดแรกนี้สถานีหนึ่ง ก็คือสถานีแรกนี้
เป็นสถาน
ระยะเวลาห่างเท่าไหร่กี่นาทีรถออก
เอ่อรถออกเนี่ยมันจะเป็นช่วงระยะเวลาของรถแต่ละสถานีต่างกันจะเป็นช่วง
เดี๋ยวขอเคลื่อนรถไปด้วยเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับผม
เดี๋ยวขับได้เลยครับ
อ่าฮะ
สถานีแต่ละสถานีอะครับระยะเวลาการออกรถเนี่ยมันจะไม่เท่ากันนะครับแต่ว่ารถทุกคันเนี่ยจะมาบรรจบเนี่ยโดยนักศึกษาไม่ต้องรอรถนานเกินสิบนาทีอะครับ
อ่าฮะ โอ้
แล้วนักศึกษาเนี่ยสามารถมีแอปพลิเคชัน หรือลิงก์เป็น คิว อาร์ Code ที่สามารถสแกนผ่านโทรศัพท์ตัวเองเพื่อดูว่าตอนเนี้ยรถเราเนี่ยกำลังอยู่ที่ไหนของสายรถแต่ละคันนะครับ
อ๋อหมายถึงนักศึกษา สามารถสแกน คิว อาร์ Code แล้วก็รู้ตำแหน่งรถได้เลย
ได้เลยครับแบบเรียวแบบ
ยัง
real time ครับ
หน้าตาของแอปเป็นไงคุณมาร์ค
หน้า หน้าตาของแอปมันจะเป็น คิว อาร์ Code ให้เฉยๆครับแต่ว่ามันจะมีลิงก์ให้นักศึกษาแต่การใช้งานนะครับ
อ๋อ อืม
อันนี้คือคือเส้นทางของตัว สายที่เรากำลังจะเดินทางไปอะครับ
ครับ
อันนี้คือสายสีเขียวนะครับ ตอนนี้เราก็จะดูได้ว่าตอนนี้รถเนี่ยกำลังอยู่ที่สถานีไหนอะครับ เราก็จะกดซูมเข้าไปได้ครับเนี่ยครับ
อ๋อ
สถานีที่สองบริหาร บริหารศาสตร์ใช่ไหมครับ
อ๋อนี่ข้างหน้านี่คือบริหารศาสตร์สถานีที่สอง
ก็ ใช่สถานีที่สอง
ก็คือรถรถเคลื่อนนี้
เขาจะเคลื่อนตาม
ตำแหน่งนี้ก็เคลื่อนไปตามไปด้วย
ใช่ครับเดี๋ยวต่อไปนะครับ
อ๋อ
เราจะไปที่สถานีที่สามใช่ไหมครับ
ครับอันนี้เป็นสายสีเขียวนะครับ
เรา ใช่ครับ เนี่ยเราก็จะเลี้ยวขวาเข้ามาปุ๊บ
อ่า ก็จะเลี้ยวนี้นะครับ
ครับ
โอ้รู้สึกว่า นิ่มอยู่นะ
นิ่มครับ
อ่าอากาศเย็นสบายด้วย
นั่งสบายครับ
ครับ
แล้วก็ไม่มีมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมด้วยครับ
ครับ
ต่อไปต่อไปเนี่ยครับ
และ
เราก็จะไปถึงสถานีที่สามใช่ไหมครับ เนี่ยครับ
อ๋อนี่ใช่ไหม
มันก็ มันก็จะขยับไปแล้วเรื่อยๆนะครับ จากสองมาสามแล้วนะครับ
อืม
คือสายสีเขียวเนี่ยครับ จะมีรถวิ่งประจำเส้นทางเนี่ยประมาณสองสถานี ก็จะประมาณสองคันครับของเส้นทางนี้ ก็จะวิ่งห่างกันประมาณสิบนาทีครับ
ครับ
ก็คือนักศึกษาเส้นนี้จะเป็นนักศึกษาที่เข้ามาใช้บริการเยอะที่สุด
โอ้
รถก็เลยจะมีมากกว่าทุกเส้นทางอื่นนะครับ
อ๋อ
แต่ถามว่าสถานีสถานีอื่นนะครับ เราก็จะมีเป็นสถานีสีเหลืองไปไหนบ้างอะไรพวกนี้ครับ
ครับ
สายสีน้ำเงินไปไหนบ้าง อะไรพวกนี้ครับ ก็นักศึกษาจะได้ไม่ต้องรอกันเยอะครับ ส่วนส่วนถ้านักศึกษาอยากรู้ว่าตอนนี้รถเนี่ยอยู่ที่ไหนของมหาลัยโดยที่นักศึกษาสามารถกดบัตร
อ่า ไหนไหนไหนกดตรงไหนครับ
กดกดที่ bus line ครับ แล้วกดไปที่คำว่าออกก็ได้ครับ คือตอนนี้มีรถวิ่งแค่คันเดียวในมหาลัย จะโชว์เป็นรูปรถแบบนี้เลยครับ
อื
ก็คือสายสีเขียววิ่งอยู่
ม
สายสีเหลืองกับสีน้ำเงินยังไม่ได้วิ่ง
ครับ
อันนี้ก็เหมือนเป็นการว่าสายสี
ถ้าเราโชว์ทั้งหมดได้ไหม
อันนี้ความจริงกดโชว์โชว์ทั้งหมดแล้วครับแต่ถ้ารถวิ่งเนี่ยเขาถึงจะโชว์
ไม่ไม่ อ๋อ
ถ้ารถไม่ได้ขยับมันจะไม่โชว์ให้เราเห็นครับ
ครับ อืม
อย่างอย่างตอนนี้เส้นทางสีเหลืองไม่มีรถวิ่งใช่ไหมครับ พอผมเป็นนักศึกษาปุ๊บ ผมจะไปเส้นทางสายสีเหลืองเนี่ย ผมก็มาดู มันไม่มีรถ
อืม
น้องก็จะได้รู้ว่า อ่ะ อันนี้คือไม่มีรถนะ เขาจะได้ไม่ต้องรอ อะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อครับ
ส่วน ส่วนถ้าผมจะมาสายสีเขียวปุ๊บ ผมก็มาดูสายสีเขียว อ้าว ตอนนี้รถอยู่ที่ไหนแล้ว ผมก็มา มาซูมเข้าไปใกล้ๆใช่ไหมครับ เนี่ยรถจะถึงโรงอาหารแล้วครับ ตอนนี้
โอ้บอกได้เลย
เนี่ยครับ โรงอาหารกลาง กำลังจะเลี้ยวซ้ายไปโรงอาหารกลางใช่ไหมครับ
ครับ
เนี่ยครับ แต่ผมซูมเข้าไปให้ใกล้ๆ
โอ้ชัดเจนมาก
เนี่ยครับ
อืม
ตอนนี้ก็รถกำลังเลี้ยวซ้ายใช่ไหมครับ
แบบนี้น้องนักศึกษาก็สามารถวางแผนได้เลยว่าเออเดินทางไปไหนแล้วก็ มีรถ อ่าเส้นไหนกำลังวิ่งมาถึงใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
อ่า
แต่แต่เรื่องระยะเวลาการ delay ของตัวรถเนี่ย ส่วนใหญ่จะขึ้นอยู่กับทางนักศึกษาที่มาใช้บริการเป็นจำนวนมากในช่วงเวลานั้นๆนะครับ นักศึกษาบางท่านก็จะขึ้นจะลงอะไรพวกนี้ครับ แต่ละสถานี ทุกทุกสายการวิ่งจะมีทั้งหมด สิบหก สถานีของแต่ละสายอะครับ เลยต้องใช้เวลาในส่วนนี้นิดนึงครับ
อ๋อ ครับ สามารถไอสามารถนั่งนั่งได้ทั้งหมดกี่ที่นั่ง
เอ่อตัวรถนั่งได้ทั้งหมด
คุณมาร์ค
ยี่สิบสาม ที่นั่งครับ
โอ้ยี่สิบสามที่นั่งขึ้นลงฝั่งเดียว
ใช่ครับ ขึ้นลงฝั่งเดียวครับ พร้อมมีกิ่งกดให้ทุกแถวที่นั่งครับ
อ๋อกิ่งกดตรงไหนครับอ๋อตรงนี้ใช่ไหม
อยู่ด้านด้านเสาของตัวรถครับ
อ๋อ นี่ไงกดกริ่งนะครับ ถ้าลองกดดูนี้แต่ไม่ต้องจอดนะครับ
ครับ
โอ
โอ้เค
สัญญาณชัดเจนครับ
ครับส่วนด้านหน้าคนขับอะครับก็จะมีระบบไมค์วิทยุอะไรพวกนี้ไว้สำหรับบอกนักศึกษาเวลาเราถึงสถานีไหนเนี่ยสมมตินักศึกษามาใหม่ๆยังไม่รู้เราก็จะมีมีบอกแล้วก็จะมีป้ายเป็นตัวนี้ครับ
อ๋อนี่ไงอ๋อจะมี คิว อาร์ code แปะให้ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับตอนนี้ คิว อาร์ code อยู่กำลังติดตั้งครับตรงตำแหน่งสีขาวเนี่ยครับจะเอา คิว อาร์ code มาติดครับ
อ๋อ เดี๋ยวขออนุญาตลงมาดูหน่อยนะครับตรงไหนครับคุณมาร์ค
ครับส่วนส่วนด้านนี้ครับจะเป็นเอ่อตำแหน่งของตัว คิว อาร์ code ครับส่วนป้ายตัวนี้ครับผมจะบอกว่าทั้งมหาลัยจะมีทั้งหมดสามสิบกว่าป้าย
อ่า อ่าฮะ
รถที่ผ่านแต่ละป้ายเนี่ยจะมีสีประจำเส้นทางเขาบอกอยู่
อ๋อนี่คือเส้นทางบอกว่า
ใช่ครับ
สายไหนใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้คือสายสีเขียวก็จะมาเส้นนี้เส้นเดียว
อืม
ก็จะมาแค่จะมีแค่สีเดียว
ครับ
แต่ถ้าสมมุติเดี๋ยวเราไปต่ออีกสักโค้งหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ขอดูเรื่องของข้อมูลรถหน่อยนะครับ
เรา ครับผม
โอ้ออกแบบได้สวยงามมากนะครับขึ้นลงฝั่งนี้
ขึ้นลงฝั่งเดียวฝั่งซ้ายครับเพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุจากด้านขวาของตัวรถครับ
แล้ว แล้วถ้าถ้าช่วงฝนล่ะครับหรือว่าฝนลมอะไรต่าง
อ่า เรามีผ้าใบกันฝนตรงนี้อยู่แล้วครับทั้งสามด้านเพื่อกันไม่ให้นักศึกษาเปียกฝนอยู่แล้วครับแล้วก็ม้วนเก็บได้ครับเพื่อเป็นความสวยงามของตัวรถ
ๆอืม อ่าฮะ โอ้แล้วพนักงานขับรถเราล่ะครับก็มีประจำรถอยู่แล้วทุกคัน
พนักงาน มีประจำรถอยู่แล้วครับจะมีชื่อพนักงานบอกที่หน้าตัวรถอยู่แล้วทุกคันครับว่าคันนี้ใครเป็นคนขับเบอร์โทรอะไรอะไรพวกนี้ครับ
อ๋อตรงตรงด้านหน้าคนขับนี้ก็นั่งได้ใช่ไหม
นั่งได้เหมือนกันครับส่วนบนหลังคารถเราก็จะเป็นระบบแสงแสงอาทิตย์อีกจะมีโซลาร์เซลล์อีกหกร้อยวัตต์สองแผงครับอยู่ข้างบน
อ๋อ โซลาร์เซลล์ โอ้โหครับคุณมาร์คมีหลายสถาบันไหมที่ใช้บริการรถไฟฟ้าแบบนี้
มี มีหลายสถาบันครับส่วนใหญ่ก็มหาลัยเกือบทั่วประเทศเขาเริ่มรณรงค์การใช้งานพวกนี้แล้วครับ
อ่า อ่ะโอ้ครับผมเดี๋ยวจะไปดูอีกสักอ่า
สถานีนะครับ
อ่าฮะ
ส่วนอันนี้จะเป็นสถานีที่แปดนะครับจากจากเมื่อกี้ที่เจ็ด
อ่าฮะ
ก็จะเป็นสีเขียวใช่ไหมครับแต่ส่วนด้านหลังเราเนี่ยจะเป็นจุดตัดของสายสีน้ำเงินที่เขาจะวิ่งสวนกับเราก็คือจะเป็นจุดตัดที่สิบก็คือจะอยู่ฝั่งฝั่งตรงข้ามของถนน
ครับ อ๋อ ครับ
นักศึกษาสามารถเปลี่ยนเส้นทางตรงสถานีตรงนี้ได้ครับ
อืมอ๋อจะเป็นสีน้ำเงิน
ใช่ครับ
มีไหมที่มาเจอกันสามจุดเลย
จะมีเป็นโซนอีกโซนหนึ่งมากกว่าครับจะไปอีกโซนหนึ่งมากกว่าที่จะมาตัดทั้งหมดสามเส้นทางครับแต่มีอยู่ครับมีอยู่ครับ
อ๋อ ครับ
ในในตัวแผนที่เนี่ยจะมีบอกอยู่แล้วครับในในตัวของตัวแอปพลิเคชันนะครับนักศึกษาจะรู้ได้จากตรงนั้นเลยว่าตรงนี้จะเป็นจุดที่เขามาตัดรถกันอะไรพวกนี้ครับ
อืม
อย่างนักศึกษาบางท่านกลัวมาสายขึ้นสายสีเหลืองมาก็ไปตัดโซนสายสีน้ำเงินต่อเพื่อเพราะว่ารถสีน้ำเงินกับสีเหลืองเราจะวิ่งสวนทางกันครับน้ำเงินไปซ้ายเหลืองไปขวาอะไรประมาณนี้ครับ
ครับ อ๋อครับ
ก็คือรถมันจะตัดกันอยู่แล้วครับในส่วนนี้
พูดคุยกับ คนขับสักเล็กน้อยนะครับ
คือจะมาอำนวยความสะดวกให้กับน้องๆนักศึกษาในมหาลัยครับผม
ครับ
โดยที่ว่าไม่ต้องไปขอเงินคุณพ่อคุณแม่เพื่อมาซื้อรถจักรยานยนต์หรือว่าซื้อรถยนต์มาใช้รถสวัสดิการของทางมหาลัยได้โดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆได้เลยครับผม
ครับ
ทางพวกผมพนักงานของบริษัท เอช เอ็ม Motor ยินดีให้บริการทุกท่านครับผม
อ่า ครับผม ตอนนี้ผมพาทุกท่านมาที่โซนหอพักนักศึกษานะครับ โซนนี้จะเป็นสีอะไรนะ
ตัวสีเหลืองครับ
สีเหลือง
ครับ
อ่า นักศึกษาที่อยู่หอพักโซนนี้ก็นั่งมาเรียนได้สบายเลย
นั่งได้สบายเลยครับ
ครับ นี่ครับ ตอนนี้หอพักนักศึกษานะครับ โอ้ทำรั้วสวยงามมากนะครับ สีขาวนะครับ อันนี้เป็นสถานีนี่
อันนี้จะเป็นสถานีของสายสีเหลืองกับสีน้ำเงินที่เขาวิ่งผ่านครับ
มี อ๋อ นี่คือเหลืองแล้วก็น้ำเงินนะครับ
ใช่ครับ
ตัวสีขาวนั่นก็คือที่ติด คิวอาร์
คิวอาร์
code
code ใช่ครับส่วนนี้จะมีสองสายที่วิ่งผ่านก็คือจะมีสีน้ำเงินกับสีเหลืองแต่สีเขียวจะไม่วิ่งผ่านเส้นนี้ครับ
อืม
แล้วเราก็จะวนไปรับนักศึกษารอบตัวหอพักเสร็จปุ๊บ เราก็จะต่อไปเนี่ยทางแยกปุ๊บสายสีน้ำเงินเนี่ยเขาจะวิ่งไปทางขวาส่วนสีเหลืองเขาจะวิ่งไปทางซ้ายมือของตัวรถนะครับ
ครับอ่ะ
ครับก็คือ
เดี๋ยวไปชม
เดี๋ยวไปชมกันต่อก็ได้ครับ
ครับผม สถานีนี้ก็จะอยู่ที่
วาย ศูนย์หกครับ
แฟลต บุคลากรนะครับ ชุดพักอาศัยหรือว่าแฟลตห้านั่นเอง นะครับ ก็ใกล้ๆกับหอพักแพทย์นะครับ นักศึกษาแพทย์ ก็ยืนรอตรงนี้ได้เลย
ใช่ครับเขาจะเรียกสถานี
อ่า
วาย ศูนย์หก เราจะมีรถบริการทั้งหมดสี่คันแล้วก็สำรองหนึ่งคันกันฉุกเฉินครับ
อืม
ทั้งมหาลัยเนี่ยจะเป็นจะเป็นมาตรฐานนี้เลยครับ
ตอนนี้ก็ฝนตกนะครับ ฝนตกแบบนี้ ก็ยังวิ่งปกตินะ
วิ่งปกติได้ครับ
อ่า
แต่คือว่าถ้าถ้าเกิดฝนตกจนมันหนักมากเนี่ย เราสามารถแกะกิฟตรงนี้ครับ แล้วก็ปล่อยลงมามันก็จะเป็นผ้าคลุมรถด้านขวามือไปได้เลย
อ่าฮะ อ๋อ
อะไรพวกนี้ครับ
มีระบบความปลอดภัย
อันนี้จะเป็นถังดับเพลิงขนาดห้าปอนด์ใช่ครับ
ดับเพลิง อืม
ไว้สำหรับกรณีฉุกเฉินจากตัวแบตเตอรี่เกิดเพลิงไหม้หรืออะไรพวกนี้เราจะได้ดับไฟได้ทันก่อนมันจะลุกลามไปไกลกว่านี้ครับ
แต่ที่ผ่านมาก็ไม่มีเหตุใดๆ
ไม่มีเหตุครับ
เดี๋ยวเราจะกลับไปที่จุดบริการกันแล้วกันนะครับ ทุกท่าน นี่คือรถไฟฟ้าชมวิวนะครับ มาให้บริการภายในมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีครับ ฝนตกนี่ไม่ต้องเอาลงใช่ไหม
ความจริงเอาลงได้ครับตอนนี้
อ๋ อ
แต่ว่าเดี๋ยวถ้าสมมติตกกว่านี้จริงๆเราจะให้พนักงานเราเนี่ย
อืม
จอดข้างทางแล้วก็แกะคลิปลง
อืม ครับ โอ้โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวให้พนักงานเอาลงให้ดูครับ
อ๋อ ครับผม ครับผม อ่า พนักงานก็เปียกสิครับ
จะจะเปลี่ยนแค่พนักงานคนขับคนเดียวครับแต่ว่าเรามี ชุดให้พร้อมอยู่แล้วครับ
ครับแล้วผมก็พาทุกท่านนะครับ พาชมบรรยากาศโดยรอบแล้วก็สถานีต่างๆนะครับอาจจะไม่ครบถ้วนนี่คือจุดที่หนึ่งนะครับของ สถานีนะครับก็จะมีทุกสีเลยก็ว่าได้นะครับ เจ ศูนย์ หนึ่ง นั่นเองนะครับ นี่คือรถไฟฟ้านะครับที่จะมาให้บริการ หนึ่งตุลาคมนี้เป็นต้นไป นะครับเป็นอีกหนึ่งการให้บริการของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีในโอกาสครบรอบสามสิบเอ็ดปีแห่งการก่อตั้ง เอาละครับท่านผู้ชมครับที่นี่มอบนลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คราวหน้าขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ